หนูนามาถึงแล้วดอยหลวงเชียงดาว สวัสดีค่ะทุกคนพบกันหนูนาจะไปไหนอีกแล้วนะคะ กับการ ออกไปท่องโลกคนเดียวอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเที่ยวคนเดียวนานมากๆเลยนะคะ และห่างหายจากการนั่งรถไฟไปเที่ยวคนเดียวนานมากเช่นกันนะคะทริปนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ก็เป็นการจองไปเดินป่าคนเดียวเนาะก็ยังคงเป็นการเดินทางคนเดียวที่ไปเดินป่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราขึ้นรถชั้น 3 ขบวนรถไฟที่ 109 นะคะ รถออกบ่าย 2:15 นาทีนะคะ ไปถึงที่เชียงใหม่ประมาณตี 4เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปรอรถนะคะ เพราะว่าเรามาถึงเร็วเนาะ ถึงบ่ายโมง 20สำหรับใครนะคะที่ปริ้นตั๋ว รถไฟแบบนี้มาแล้วนะคะ จ่ายเงินปริ้นแบบนี้มาก็คือไม่ต้องไปยืนต่อคิวรอซื้อตั๋วนะคะ สามารถเดินเข้ามาที่ตรงสถานที่รอขึ้นรถไฟได้เลยนะคะ เข้าเกตเข้าอะไรได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะมี QR code แบบนี้ให้นะคะ โอเค ตอนนี้เราหาเกตก่อน ขณะนี้เวลาตี 4:05เรามาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะคะ ขณะนี้เวลาตี 5นะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไปยังวัดถ้ำเชียงดาวนะคะ ก็คือจุดลงทะเบียน จุดอบรม ของการขึ้นดอยหลวงเชียงดาวในครั้งนี้นะคะ นี่ เช่ารถเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เวลา 7:51 นะคะ เรามาถึงวัดถ้ำเชียงดาวแล้วนะคะ เขาจะเปิด ให้ลงทะเบียน 11:30 นะคะ ถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็จะเป็นการอบรมบ่ายโมงถึงบ่าย 3นะคะ ขณะนี้แกดูสภาพฉันสิ ฉันง่วงนอนมากเลย เดี๋ยวเราไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกัน <laughs> เราเจอศาลาไว้นอนแล้วตรงนั้น ตื่นแล้ว <laughs> นอนศาลา ตื่นมาพร้อมกับรถนักเดินทางมากมายก่ายกอง คิดว่าน่าจะมาอบรมเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ 11 โมงแล้ว เดี๋ยวเรา เตรียมไป จุดลงทะเบียนเพื่อ ทำการอบรมกัน ตอนนี้เวลาบ่าย 3:20นะคะ เรา อบรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนที่ ที่ไหนอะ ที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องลงทะเบียนกันที่ตรงนั้นเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสำนักงานเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนของเราเนาะ จะมีตามนี้ คือเราจะไม่อธิบายเรื่องของการอบรมนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาที่นี่นะคะ ก็จะต้องได้มาอบรมทุกคนอยู่แล้ว หรือว่าถ้าหากใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราจะกางเต็นท์นอนตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมา อาบน้ำแต่งตัวเก็บอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมาลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้หากใครมากางนอนก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าต้องลงทะเบียนเข้าพื้นที่ให้ด้วยนะคะ คือแนะนำเลยถ้าเกิดใครมาก็จะมานอนที่นี่ก็ได้ ถ้าไม่อยากเดินทางแต่เช้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อน <coughs> ว้าย น้องหมูป่าไปแล้วนะคะทุกคน น่ากลัวมาก เราอะหุงข้าวไว้ใช่ปะ แล้วเราอะก็เอาข้าวไว้ข้างนอกเนาะ เป็นความผิดเราเองแหละ เพราะว่า จริงๆอะสัตว์ป่า เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีสัตว์ป่าออกมาหากินด้วยไง คือถ้ารู้ก็จะแบบไม่เอาไว้ข้างนอกอะ แต่ว่าข้างบนอะเรารู้ว่าจะมีสัตว์ป่าใช่ปะ ตกใจมาก เหมือนดูเต็นท์ขาดหรือเปล่า น้องเหมือนน้องไปแล้วอะ ข้าวเราน่าจะหมดหม้อไปแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้มีเหมือนมีได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเดินออกไปหาเจ้าหน้าที่แป๊บนึง จากสถานการณ์น้องหมูป่าเมื่อสักครู่นะคะ สรุปก็คือเต็นท์เราขาดนะ ฝั่งโน้นตอนที่หมาไล่น้องมาแล้วน้องมาเหยียบนะคะ คิดไว้แล้วว่าต้องมีขาดนะ แต่ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาจะเปิดโรงครัวนะ ให้เราไปนอน เพราะว่า เราไม่กล้านอนแล้วอะเราไม่กล้านอนตรงนี้แล้วจริงๆเรากลัวน้องลงกลับลงมา เดี๋ยวเก็บของย้ายไปตรงนู้นนะคะ อันนี้คือ flysheet ที่โดนน้องหมูป่าเหยียบขาดไปนะคะ ขาดแบบ ขาดเลยอะ 14 กิโลนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ตรวจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตามจุดต่างๆแล้วนะคะ ชุดพร้อมวันนี้กับเป้ 14 กิโล เขาก็จะให้นั่งรถกระบะแบบนี้ไปนะคะ ขึ้นคันละ 5 คนหากครบแล้วก็คือออกเดินทางได้เลย แล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกัน เวลา 9:51 น.เรามาเดินจุดเริ่มเดินแล้วนะ มาถึงจุดเริ่มเดิน ใครที่มาดอยหลวงเชียงดาวนะคะ เขาก็จะมี เป็นจุดสแกนอันนี้ให้กับเรานะคะ เธอจะมีทั้งหมด 28 point นะ เห็นปะ ให้โหลดแอปพลิเคชันของอันนี้มา แล้วเดี๋ยว ตอนที่เราลงทะเบียน ก็จะ มีเองนะคะ ไหน ได้หรือเปล่า อ้าว ไม่ได้ <laughs> นี่มีข้อมูลให้ กดยอมรับไป และหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะสแกนได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องมีสัญญาณก็ได้เนาะ อันนี้คือเก็บได้หรือมีคนให้คะเนี่ย มีคนให้ อ๋อ เดี๋ยวหนูเอาตัวใหญ่ๆมาให้นะรอบหน้า พี่ต้องแบกขึ้นไปนะ <laughs> อันนี้คือเจ้าของ <laughs> น่ารักอ่ะ โอเคค่ะ ขณะนี้เวลา 10 โมงนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันแล้วนะคะ มีอีกจุดหนึ่งสแกนก่อน Checkpoint 1 เนี่ยใช่ไหม เรียก Checkpoint 1 ได้ปะ เนี่ยเราก็บอกว่าคุณได้รับ1คะแนน แสดงว่าเราออกเดินแล้ว อันนี้ก็จะมีข้อมูลให้เราอ่านนะคะ คืออันเนี้ยข้อมูลเนี้ยเราสามารถเก็บไว้ได้เลยนะ เนี่ยขึ้น1คะแนนแล้ว แล้วก็เหลืออีกเก็บอีก27สามารถเก็บไว้อ่านได้เลยนะคะ อันนี้แอปอันนี้ดีเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกที่ มีก็จะดีนะคะ คือเวลาเดินให้เราสังเกตด้วยนะว่าเขาจะมีไอ้ตรงหลัก สแกน QR code นี้ให้นะคะ 8.5 กิโล ทางเดินแรกเริ่มค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เรียกว่าชัดเจนเลยดีกว่า แล้วก็จะ ลื่นหน่อยเพราะว่า ข้างบนนี้เขามีความชื้นนะคะ จะมีหมอกอะไรปกคลุมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหมือนฝนตกตลอด แต่ว่าโชคดีหน่อยนะคะ เพราะว่า ลุงคนที่ขับรถมาค่ะ เขาบอกว่า 2 วันก่อนเนี้ยฝนตก แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่มีฝนมา2 วันแล้ว ถือว่าโชคดี ถนนทางเดินมันก็จะได้ไม่แฉะมากเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ จากจุดที่1มาประมาณ50เมตรนะคะ เราก็เจอจุดที่3เดี๋ยวเขาจะเขียนไว้ว่า03นะ นี่คือจุดชมวิวดอยหลวงน้อยนะคะ เห็นเปล่า ตรงไหม <laughs> สวยงามมาก อันนี้คือดอยหลวงน้อยนะคะ เนี่ยถ้าเมฆไม่ปิดนะคะ จะอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มองเห็นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฟ้าปิดไปแล้ว โอเค เราเดินต่อ จุด checkpoint ที่4นะคะ ต้นปรงนะคะ พืชดึกดำบรรพ์ <laughs> เห็นเปล่า นี่ ตรงนี้เป็นจุดที่7แล้วนะคะ ดงไผ่นะคะ เขาบอกว่า หากขึ้นมาในช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ย นอกจากจะเห็นไผ่แล้วเรายังจะเห็นเทียนนกแก้วนะคะ ก็คือพืชชนิดหนึ่งดอกไม้ ชื่อเทียนนกแก้วนะ จินตนาการว่าเขาคือนกแก้วนะคะ แต่เหมือนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเถอะว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า <laughs> จะพยายามเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะสังเกตเห็นเทียนนกแก้วให้ได้นะ แล้วถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู ลักษณะของดงไผ่นะคะ ก็จะ ขึ้นตามหิน เหล่านี้เลย แต่ว่าหิน เยอะจริง ดูดิ ขึ้นตามหินจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น <laughs> อันนี้คือต้นเทียนนกแก้วนะคะ
สองต้น
น้องหลุดไปแล้วอันนึง
สมบูรณ์มากไอ้สองต้นนั้นครับข้างหน้านั่น
แล้วก็อันนี้แล้วก็มีสองต้นตรงนี้นะคะ ที่สมบูรณ์มากๆ แต่ว่าน้องไม่มีดอกนะ ที่เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าพฤศจิกาเนี่ยจะเห็นได้เยอะนะคะ เราไปลุ้น ข้างบนกันอีกนิดนะคะว่า น้องจะมีหรือเปล่า ตอนนี้ขอนั่งพักก่อน แล้วเราเดินมานิดนึงเราก็เจอต้นเทียนนกแก้วแล้วนะคะอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อุตส่าห์ดีใจ
เสียฮะตัวที่เสียต้น QR code
ไม่ใช่ มันคือต้น QR code นะคะกำเนิดเกิดขึ้นโดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว
ติดไหมไม่ติดใช่ไหม
อ๋อลองดู
<laughs> มา ขออนุญาตนะคะ เอ้ยโทษค่ะ
ชืด
นี่นะ
ของผมมาติดแล้ว
ชืดชืดได้เลย
โอ้โห นี่พี่อยู่ไกลหนูเป็นวาเลย
เรียบร้อย
นี่คือดอยสามพี่น้องนะคะ
เออ
อันนี้ใช่ไหมคะสามพี่น้อง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ โอเค แสดงว่าคนต่อไปก็ใช้งานได้แล้ว ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่พกปากกาเมจิกขึ้นมา
โอ้นี่มันซีดแล้วอ่ะ
ได้ไหมคะ เมื่อกี้เจอนักวิจัยนะคะ ที่เขาขึ้นมาวิจัยพันธุ์พืชอะไรตรงนี้แหละเนาะ ตรงยอดดอยนะคะ คือเขาเดินย้อนกลับไปอ่ะ เราถามเขาว่า ยังมีต้นเทียนนกแก้วให้เราดูหรือเปล่า เขาบอกว่ายังเหลือดอกหนึ่งดอกเท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่า อยู่จุดนั้น หรือจุดข้างหน้าแต่ให้อยู่จุดนั้น ก็คือน้องไม่มีแล้ว แต่พี่เขาบอกว่าเมื่อวานเห็น เพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะเป็นจุดข้างหน้านะคะ <laughs> ไปลุ้นกัน ตอนนี้ก็ถึง checkpoint ที่ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่
ขนุนดิน
เดาไปเอ้ยอะไรนะ
ขนุนดิน
ขนุนดิน
ยังไม่ออกดีครับ
มันกินได้ปะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
น่าจะกินไม่ได้นะเป็นไม้ดอกเนี่ย
เนาะ มีพืชพันธุ์แปลกๆเยอะมากเลยนะที่เชียงดาวอะไรกันคะ
ดอกเทียนนกแก้ว
จริงเหรอ พี่นักวิจัยคนเมื่อกี้เขาบอกว่ามันอยู่ตามซอกหิน
ครับใช่ครับมันเหลือแค่นี้มันไม่มีดอกแล้ว
อ๋อมีข้างในอีกเหรอคะ อ๋อต้นเดี๋ยวหนูไปดูหน่อย ขอโทษนะคะ หนูขอไปดูหน่อย เศร้าใจ เขาบอกว่าเมื่อวานยังเห็นอยู่เลย
ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ
<laughs>
นี่ เหลือสองดอก
อ้าย ดีใจ โอ้ยสวยมาก นี่คือต้นน้อยนี่ก็คือต้นเขา
ใช่ครับ
นี่ก็ต้น
แต่ไม่มีดอกใช่ไหมไม่งั้นเหลือสองตัว
ต้นต้น
ตกไปหนึ่งตัวสามตัว
อุ้ยอันนี้ต้นเหลือเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวนะหนูถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง นี่ เห็นไหม จิ๊บ เทียนนกแก้ว ตอนนี้เห็นแล้ว3 ดอกนะคะ นี่ตรงมุมนี้เขาเหมือนนกแก้วจริง นี่ตื่นเต้น อุ้ย เพื่อนๆสังเกตนะคะ จุด QR ที่ 9 นะ คือดงเทียนนกแก้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามาในช่วงที่เขาออกดอกเยอะๆเนี่ย เขาจะแบบเยอะประมาณนี้เลยนะ เขาเป็นพืชที่มีความเปราะบางสูงมากนะคะ ไม่ควรสัมผัสเขานะ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นแค่ 3-4 ดอกนะ แล้วก็ดอกที่สมบูรณ์แบบมีอยู่แค่1 ดอกนะคะ ถ่ายมาแล้ว สวยมาก ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาถึง จุดสกัด3แยกปางวัวนะคะ ตรงนี้มีน้ำให้กรองนะคะ มีห้องน้ำอะไรค่ะ แล้วมีนั่งพัก ก็มี QR นะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวกันตรงนี้ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำด้วย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ บริเวณลานแคมป์ก็จะมีห้องน้ำแบบนี้ทำไว้ให้เนาะ ส่วนวิธีการฉี่ก็คือฉี่ใส่ถุงย่อยสลายนี้นะคะ เช็ดด้วยทิชชู่แห้ง แล้วเอาถุงย่อยสลายเนี่ยไปทิ้งที่หลุมดำ เขาจะทำหลุมดำไว้แบบนี้ เฉพาะแค่อุจจาระปัสสาวะเราเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร ระหว่างทางให้เนาะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ถุงดำ เอ้ย ถุงย่อยสลายแล้วก็ฉี่เอาข้าวมากินนะคะ ฉันเนื่องจากโดนน้องหมูป่าแย่งกินไปแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้มมาม่า กินกับไข่ที่เตรียมมานะคะ ลูกหาก็ทยอยขึ้นมาแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เที่ยง 36 หลังจากที่เราพักกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกเดินทางกันต่อ QR ที่ 12 ต้นชมพูพาน ตรงนี้คือดงกล้วยป่านะคะ ก็คือเป็นต้นกล้วยป่าเนี่ยเขาจะคอยกักเก็บน้ำไว้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆแหละเขามีน้ำค่อนข้างเยอะนะ เหมือนกล้วยบ้านเรานั่นแหละ ก็คือเป็นแหล่งน้ำชั้นเลิศเลยนะคะ ในช่วงฤดูแล้งของสัตว์ป่าเนาะ เขาก็จะมากิน กล้วยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบเหมือนกินน้ำอ่ะ เฮ้ ดูเหมือนมีความรู้ใช่ไหม แน่นอนฉันสแกน QR code แล้วฉันก็มาพูดให้พวกเธอฟังไง <laughs> เนินที่14นะคะ เขาบอกว่าคนในพื้นที่เรียกว่า เนินหมาก่านแปลว่าเนินสุนัขแพ้นะคะ คือ จากจุดนี้จะเป็นเนินที่ชันมากๆนะคะ เตรียมใจไว้ สแกน QR แล้วเขามีเตือนด้วยนะแก เนินเสือโคร่ง น่าจะเป็นเนินที่มีต้นพญาเสือโคร่งนะ ฟังจากชื่อ หรือเปล่าเดาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนอันนี้มันคือดอกพญาเสือโคร่งปะ เห็นปะสีชมพูอะ ทุกคน ต้นพญาเสือโคร่ง โห สวยมาก เต็มไปหมดเลย ต้นพญาเสือโคร่งนะคะ อันนี้คือดอยช้างน้อยนะคะ มองเห็นช้างน้อยปะ มองเห็นเป็นรูปช้างปะ ดึงอันนี้ไม่ใช่ช้างน้อย <laughs> อันนี้คือช้างน้อย เหมือนไหม สวยใช่ไหมคะเนี่ย ไอ้อะไรนะหมอกกำลังคุมเลยอะสวยมาก อันนี้คือฟอสซิลหอย เปล่าหนูแค่แบบเขากั้นอะไรไว้ก็เลยมองเห็น ฟอสซิลหอยนะคะ มีคนเหยียบน้องอะ อยู่สวยมาก จริงๆ นี่คือพีระมิดนะคะ จากป้ายเมื่อสักครู่นะคะ เราจะ ตรงนี้คือบ่อน้ำเก่านะคะ นี่คือบ่อน้ำไม่ใช่หลุมขยะ กรุณาอย่าทิ้งขยะนะคะ แล้วก็ระวังตกไปด้วย แต่ทางเดินมันก็ชัดเจนอะเนาะ คงไม่มีใครเดินตกไปหรอก อันนี้คือต้นก่อนะคะ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกานะคะ เราก็ มาถึงแคมป์แล้ว ใช้เวลาเดินมา 5 ชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะคะ ตอนนี้จับจองพื้นที่กางเต็นท์ก่อน ขณะนี้เวลา 16:23 น.นะคะ แดดออกแล้ว คิดว่ายอดก็ฟ้าเปิดนะคะ เรากำลังจะไป นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกกันแล้ว ชันนะจ๊ะ ว่าไป อ๋อ 16:57 น.ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะคะ เรา กำลังจะเดินลงไปที่แคมป์แล้วนะ นี่ถ้ามองจากตรงนี้จะเห็นแคมป์เรา ดืดๆก็ไม่ใกล้นะเธอ พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังพอมองเห็นถนนหนทาง <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินลงไป กินข้าวแล้ว พี่ที่ เดินมาด้วยกันให้แอปเปิลเราด้วยแหละ จริงๆ <laughs> หนึ่งลูกแล้วก็ตอนนี้กำลังจะต้มน้ำต้มมาม่านะครับ แล้วก็จะนอนเลยจ้ะ เอ้ยหนาว <laughs> ขณะนี้เวลา 5:00 นะคะ เราเตรียมตัวที่จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วนะคะ ก็ขึ้นเส้นเดิมที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็คือจุดเดียวกันนะ เดี๋ยวรอพี่นักสื่อความหมายมาเรียกนะคะ แกดูจ้ะ เปียกหมดเลย ดูสิ ทุกคนเราเห็นน้อง กวางผานะคะ นี่น้องยืนอยู่ตรงนี้ คือถ้าใช้กล้องส่องทางไกลอะมองเห็น แต่ว่า <laughs> สายตาก็มองเห็นนะ แต่ในกล้องมองไม่เห็น น้องยืนเด่นมากๆเลยอะ ถ้าโทรศัพท์ซูมให้ดูก็ไม่ต้องใช้กล้องส่องทางไกล เมื่อกี้มี นักท่องเที่ยวเอากล้องส่องทางไกลให้ดูนะคะ คือมองจากตรงนี้เห็นนะ แล้วน้องสวยมาก และขณะนี้เวลา 7:12 น.นะคะ เราก็กำลังจะเดินลงไปที่แคมป์เนาะเพื่อ หุงข้าวไม่ใช่หุงข้าวต้มมาม่านะคะ กินข้าวแล้วก็ ทำธุระอะไรให้เรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวทำไมไม่มีน้ำ <laughs> เก็บของแล้วก็เตรียมลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดคืนรถเช่า 16:30 น.นะคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟเวลา 17 นาฬิกานะคะ เพื่อกลับกรุงเทพมหานครเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปให้ถึง ที่ทำการเนี่ย คำนวณไว้แล้วไม่ควรจะต้องเกินบ่ายโมงหรือบ่ายสองนะคะ เผื่อเวลากินข้าวด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมจนถึง จบคลิปนะคะ ตื่นเต้น วันนี้ก็ฝากติดตามหนูนาจะไปไหนได้ในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนทริปหน้าที่จะมีก็คือเด่นช้างนอนนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่านนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามหนูนาจะไปไหนต่อด้วยนะคะ ถึงแม้มันจะพูดไม่รู้เรื่องก็ตามนะคะ โอเคค่ะทริปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดอยหลวงเชียงดาว บ๊ายบาย บ๊ายบาย